มันฮ้อนมาเด้อ
อันยองสวัสดีค่ะ วันนี้แปดสิบองศา เวียดนามสองตู่สิตายแล้วทั้งนาน งดนินทาออกสื่อ <laughs> คือฮอดบ่ไล่ไรสัวพญาเพิงกับบ่ให้บ่ไล่มานำ เจ้าของสวนอาปีค่ะ ปลูกตั้งสิบไร่ให้มาสี่คน อันพี่ตูว่ารับเหมาบูอันทั่วราชอาณาจักร เสียบจนอันขีตะแล่ไข่
เอ็นข้อกระเจ็บหลาย
ขายได้ร้อยล้านให้เมียสองล้าน ทาในเวียด
เรียก
มื้อนี้มากับเวียดนามสี่ตัว พูดเบิ่งตะกรุบ หมวกแบรนด์เนมพูดได้เนาะหั่น แม่นบ่พี่ตู่ หมวกแบรนด์เนม นำเข้าเนาะ โอ้ปวดเอ็นแขน ท่าแน่จ้า โอ้ป้ากะจักตะงุบตะง่ายยังบูพุ่น อันขี้ดินก็ว่าแม่นอัน สนามรบ มีแต่ก้อนหิน
เอากินน้ำแน่ดอก โอ้ยยังถือมาอยู่
ท่าแน่จ้า
เอาเยอะมา
เอาถือมาก็เอามาแล้วเนาะเฮ็ดจังได เจ้าหายใส่แก้วมาบ่ เจ้าเทใส่แก้วมาบ่
เออเฮียมาเฮียมา
อ้า
มา
เมื่อยแล้วสัว
บ่ต้องเสียบบ่คือสิเจมาหินสิบ่ได้กินง่าย
มามา
พี่ตูนั่งบ่ได้เด้นี่ ฮอดไสนี่
ของพี่ละ
สาวเวียดนาม
ฮะ ทำมือลำเดียว
พูน จากเมียบ้านละพ่อใหญ่นะ
อืม
อืม
แล้วว่าหยังเธอ
บอกเวลาเนาะ
แล้วว่าเราเฮ็ดอันนี้นะแล้วอัน
อืม
สามโมงห้านาที
อืม เจ้าอยากเมียบ้านบ่พ่อใหญ่
เราก็มีเนาะเฮ็ดแบบนี้ เป็นผู้เดียว ฮ้อน ฮ้อนหลายเกมอยู่บ่ทางนี้
เออกล้องเท่านี้สวยสวยจ้ะต้องหันกลับไป โอ้ยวิวดีหลายพี่ตัว สิทาอยู่นี่มายืนอันเขากล้องทางนี้แน่
ยายเร็วๆเนี่ย
จะเอาให้เบิ้งเวียดนามสามตัวจะมาร่วมตัวกัน กรุ๊ปน้ำเข่าได้นี่จากประเทศนอก ป้า
โอ้บางอันกับอันนี้
คิมตาโร่
บ่เป็นเฮียเบิดแต่บ่น้ำ หึ
พ่อใหญ่เฒ่าจนบ่เว้าน้ำเล่าเมื่อยหลาย เร็ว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 ขึ้นมาฟ้าวมา
กะสีเข้มๆนัวๆตีเนาะ บ่
โอ้ย ว่าได้สกปรกปานนั้นดอกฮาสูกับบ่มักง่ายปานนั้นดอก กะเฮากินแล้วแล้วกะสิเป็นยานอยู่ล่ะแต่ว่าเฮา
พี่ตัวกินบ่
กินก่อนเลย
บ่ได้เฮ็ดอิหยังสกปรกใส่ดอก
นี่น้ำแข็งบ่นี่
กะน้ำแข็งตัว
ขอกินน้ำนั้นแน่จ้า
เอาไว้อมเด้อ
เออไว้ผมไม่ต้อง
เอาขอแถวขออยู่ใส่
นี่ดีเจ้าของตั้งซิเก้อยู่ ตั้งนี่เลย
อมน้ำแข็งปะนะ
เออกินรถ
เอาก็สิอมน้ำแข็งตัว
ปวดตูดไหม
กินโลดแล้วก็เอาน้ำแข็งไว้ย้ายสิอม
แล้วนี่กับเมียบ้านหาโมงพอดีพุ่นละ พี่ตูกินแล้วบ่
ไอ้ก็กินที่กินน้ำแข็งอยู่ท้องพี่อึ้งดึงอยู่ไหม
กินกิน
ป้ากินน้ำแข็ง
นี่บอยอันแมงวันคือตอมหัวอะไร <laughs> ทั้งแมงทั้งแมงวัน
แม่ง
ว่ามันสิเสีย
ก็กินบ่
กิน
กินน้ำนะ
โอเคมั้ง
กินนี่ยังก็ได้เฮ็ดโลดโอ้ยเบิ่งแมงมันจับหนวดแน่น่ะน่ะ หนวดตบเลยเฮ้ยมันสิกัด
ไว้ให้ไปตบใหญ่ ปากกับท้องใหญ่
เสียงยำน้ำแข็ง ขันมาหาคนน่ะมันสิแล้วประมาณสี่โมง เนาะ
อืม
เพื่อให้เฮาเมียกูเว้านำก็บ่เว้า
แบกคอลง
เออเพื่อให้อมมันแข็งเอาวะ
พี่จู ต้องสั่งให้แบกคอลง
อืม
ป้า
ลงแล้วแบกผู้เดียว
นั่นกูกู
เอาคุณคือเอาลงทางคุณ
เอาก็จะไปต่ออันบ่อน้ำมันอยู่พุ่น
อืม
มันเป็นแอ่งอยู่พุ่นเนาะ จะไปต่ออยู่พุ่นลงมาพี่
อืม
ปลูกแล้วก็จะเปิดน้ำใช้จ่าขายได้เท่าไรก็พี่ตู่
แล้ว
ห้าสิบสองล้านให้เมียสองล้าน คันบ่มีปลายสิบ่ได้ว่าสัญญาบ่อยว่า ปลูกแล้วก็ขายจ้า ตายบ่ตายเน่าบ่เน่าก็ย่าขายแล้วก็ เนาะ
อืม
ย่างมาอมอย่างเงี้ย
อืมอืม
น่ะ
กลับไปเอาห่วยมาสิซื้อได้ฮะ
เพราะมันถือมันนั่น ถือมันนั่น
บอบอ
ปลูกนี่ปลูกรอบสองเนี่ยนะพี่ตู่
โอ้ย
รอบแรกขายไปแล้วเก็บไปเรียบร้อยแล้ว
ห้าสิบสองล้าน
ปลูกนี้รอบสองแล้วก็หนาวค่ะ
แต่ตอนนี้นะทุกแล้ว
แต่ว่าตอนนี้ฮ้อนหลาย ส่วนมันสิง่ายส่วนสิได้เก็บกับหนาวพุ่นล่ะ
ตากแดดพระอาทิตย์ไว้ข้างหลังตัวน้องไก่
เก็บก่อนหนาว
อืม
บางท้องฟ้ามันต่ำสันใดมาเบิ่งเลย
เบิ่งฟ้าต่ำคือหยังนี่บ้านอันนี้ว่าแม่นอยู่เทิงหัวนี่ขี้เมฆ
เออ ฮ้อนหลาย ปลานั้นมีเสียงโทษอันเสียงตะเวนไว้ข้างหลัง
ซุมเฮ็ดงานในเฮาตายจะคนก่อน
เจ้าตัวเรียกว่า
ยายเวียดว่า
สิบสี่คน
ฮะ
สี่คน
สิบสี่คนเหอะ ระยะคือตายหลายแท้
ยายก็สิบ่ออกมาพักซะบ่
นอนตาย ก็สิเป็นลมจังสี่นะ ออกมาบ่ทัน
ออกมาบ่ทันจังซี่เนาะ
ไม่ได้เข้ามีแต่เวียดนามนะพี่ไก่
เวียดนาม
คนไทยก็มีดอกพี่ตู่
ฮะ
คนไทยละหังหลาย
แต่ว่ามาขายยังไม่แต่เวียดนาม
อืม
คนไทยตายบ่เป็น
อืมพอแล้ว
บ่พะนะ
บ่มีบ่มีข่าวคนไทยตายไม่เข้าเรียกไม่ซะ
อัน ผู้เอาหินมาว่างก็เอามาว่างขวางหู้เด้
อ้าวเพชรยาก
อู้
ที่ไปเกี่ยว
เป็นหยังคือบ่ว่างอันนั้นเพราะยายเฒ่านี่แล้วนี่กูสิได้ด่ากันอยู่
ได้เอียงเข่าก็ยังบ่อยากเข่าอยู่
ตั้งแต่ฉันเตะลงเลยเธอ อย่างนี้
เขาเก็บขึ้นเจ้าของประเทศแล้ว
ขวาหลายมันบ่น้ำแล้วฉันศูนย์
เนาะ
กูกับแม่อยู่เนาะ มันจนปวดแขนน้องเทียนน่ะ
อันเร่งเอียงซ้ายเอียงขวาเข่ายังบ่เข่าอยู่
อืม หัวแน่อยู่ต่อดวงกับศูนย์เด้ เอาอันนี้เตะ
โอ้เมื่อละเธอ
เอาที่เกนเตะมันลงเลยเธอ
สีปลายสี่คนพะนะแต่อยู่บ้านก็บ่เฮ็ดเด้อ โอ้ยปวดตัวนี้
พวกบาลีบ่พ่อหลาย
ตุ๊ดใส่ฮอดวิดีโอ เห็นอีพรมาแถลงข่าวแล้วบ่ยายบอย
ก็บุญมันแบบ
นอนหลับใส่กล้องบ่เอาตีนสิ้น
เอา
ส่งในบ่ใส่แลหลาย
เอาอันยายอันลีลาจังนั่นคนว่ากูก็จะโทรให้ช่างมาเอาอย่างเดียวฮะ กูก็ลืมไปว่าฝาเครื่องซักผ้านี่ มันเป็นกระจก คนนั้น ส่งมาให้เขาเบิ่งนะจะจะเสีย
เป็นหยัง
เพิ่นว่าอัน กูก็ลืมตัวว่ากูโป๊
เอาซ้ำนี่ละจ้าพี่น้องฮ้อนหลายสิตายแล้วสิเมียบ้านแล้วสิแล้วเดี๋ยวนี้บ๊ายบายจ้า
ว่าฟาอัน ว่าฝาเครื่องซักผ้ามันใส